คนไทยหัวใจปรัชนีบางคนอาจไม่ชอบคำว่า สากกะเบือ เพราะคิดว่าเป็นคำหยาบและหันไปใช้คำว่าไม้ตีพริกแทนอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ประสาผัวเมียที่สากกะเบือมักถูกหยิบยกมาเป็นของกำนัลหรืออาวุธร่วมด้วยในบางวาระเสมอ อันที่จริงแล้วครกและสากอุปกรณ์ช่วยงานในครัวเรือนไทยแต่เดิมนั้นอาจแบ่งเป็นสามแบบสามชนิดด้วยกันคือ หนึ่ง ครกกระเดื่อง ใช้ตำข้าวเปลือกเพื่อแปรรูปให้เป็นข้าวสารโดยใช้เท้าเหยียบ สอง ครกมือ ใช้สากยาวตำคนเดียวหรือช่วยกัน สองสาม คนผลัดกันตำโดยใช้สากคนละอันก็ได้ สาม ครกที่ใช้คู่กับสากในครัวเรือนทั่วไป มักมีไว้ตำน้ำพริกเป็นส่วนใหญ่ แต่ในสมัยก่อน นิยมนำข้าวเบือหรือคือข้าวสารแช่น้ำมาตำรวมถึงข้าวเหนียวเป็นแผ่นปิ้งไฟจนกรอบ ก่อนนำมาตำละเอียดจนเป็นข้าวคั่วที่คุ้นเคยกัน สากที่ใช้ตำจึงมักเรียกกันว่า สากข้าวเบือ เบือแปลว่าแป้ง ละเอียด ก่อนจะกร่อนเสียงกลายเป็นสากกระเบือด้วยประการฉะนี้